วิ่งกี่โลแล้วคันเนี้ย
ไม่รู้ไม่เคยขับ
ทำไมนั่งรถนี่ไม่สนใจเลยว่ามันต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องไง
มันเป็นหน้าที่ของคนซื้อป่ะ
ต้องมานั่งดูด้วยเหรอเนี่ย
เรามีหน้าที่ใช้เว้ย
นี่เดี๋ยวก่อนไปกินข้าวเดี๋ยวไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้จบเลยไป เอา รถก็ต้องรักสิรถไม่รักได้ยังไง
ไปเที่ยวอะไรมาแวะเติมน้ำมันเครื่อง
การใช้รถเนี่ยเราต้องดูแลรถนะเว้ยไม่ใช่แบบปล่อยใช้อย่างเดียวเหยียบอย่างเดียวเติมน้ำมันเดียวไม่ได้มันต้องดูแลรถด้วยไปถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนเนี่ยเดี๋ยวไปถ่ายน้ำมันเครื่องเลย ไม่ต้องไปกินข้าวแล้วไปไปไป
หิว
止めるだけも止めるな、目に見えない。
อ่ะนี่เราอยู่ที่นี่ Havoline Service Center เหมือนเป็นศูนย์ service ที่อยู่ในปั๊ม Caltex นะเรากำลังจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ครับ
ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยมาดู
より情熱的、より損得を気にして動けん。大人になれたら。
ทำไมเราต้องมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่นี่ มันคือน้ำมันเครื่องอะไรรู้ป่ะ มันคือน้ำมันเครื่อง Caltex Havoline สำหรับเครื่องยนต์เบนซินสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาได้รับมาตรฐานของน้ำมันเครื่องที่ดีที่สุดในโลก เอ พี ไอ เอส พี เขาโดดเด่นเรื่องการป้องกันการสึกหรอของเครื่องยนต์อย่างสูงเลยนะ คือปกป้องทันทีที่สตาร์ทไปจนถึงรอบสูงสุดเวลาเหยียบรอบสูงๆนะ พร้อมทั้งทำความสะอาดเครื่องยนต์ได้อย่างเต็มรูปแบบ ช่วยปกป้องเครื่องยนต์ได้ถึงขีดสุดเลย นอกจากนี้ไอ้ปัญหาการจุดระเบิดผิดจังหวะที่รอบต่ำเนี่ยก็ลดลงไปด้วย
เสร็จแล้วไวมาก
ใช่ไม่นานดูแลร่างกายดูแลได้ทำไมดูแลรถไม่ได้เราต้องรักรถให้เหมือนร่างกายเรานะเดี๋ยวไปเติมน้ำมันแล้วจะได้ไปต่อได้ไปไปไป
เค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 
น้ำมันที่นี่ก็เจ๋งนะเว้ยเติมทุกพันนะเว้ย ไปขึ้นรถ
プラチナ俺はアンバランスランダランして気づく君がナンバーワンワンダースピア
ก่อนเราจะไปเราเติมน้ำมันก่อนรู้ป่ะเขามีโปรโมชั่นด้วยเนี่ยเราเติมแต่ปั๊ม Caltex ตลอดเราชอบเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ไม่อยากจะเชื่อ ว่ารู้เรื่องโปรโมชั่นกับเขาด้วยเหรอ
เอาแน่สิทำไมเรารู้บ้างไม่ได้เหรอ
ปกติฉันเป็นคน
ปกตินี่รู้ตลอดเลยโปรโมชั่นมีอะไรบ้างนะเดี๋ยว
ลูกเยอะเราต้องพยายามประหยัด
อ่ะไหนไหนไหนบอกรู้มีโปรโมชั่นอะไรรู้ป่ะเนี่ย
โปรโมชั่นที่นี่
อ่าอะไรบ้าง
จริงๆแล้วถ้ารูดการ์ดเนี่ยได้เงินได้ cashback คืนนะเราแวะที่นี่ตลอดและตอนนี้มีพิเศษกว่านั้นอีกเติมน้ำมันเกินหกร้อยบาทซึ่งรถเราเติมเกินอยู่แล้วอะ
แต่ก่อนจะได้โปรโมชั่นต้องทำไมต้อง add ไลน์ก่อน
ไม่ต้องห่วง search มาแล้วเมื่อกี้นี้เดี๋ยวก่อน
อ่ะอะไร add ไลน์ at at I love Caltex นะจะได้เป็น e-coupon มาใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็โชว์ e-coupon ให้พี่เขาดู
นี่ฮะ
อ่ามันก็จะลดไปสิบห้าบาทเมื่อเติมน้ำมันเกินหกร้อยบาทขึ้นไปพิสูจน์แล้วน้ำมัน Caltex ถังเดียวเลยนะเที่ยวได้ไกลกว่าเพราะอะไรรู้ป่ะมีสารเทคลอนที่ช่วยทำความสะอาดหัวฉีดและเครื่องยนต์ไปได้ไกลถึง สี่จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ จะขับเที่ยวเหนือกลางใต้อีสานออกตกไปเที่ยวไหนก็ได้ไม่ต้องกังวลเพราะ Caltex เติมสุขให้คุณทุกเส้นทางได้ที่ Caltex Smart Station อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่พาเมียหลวงมาดูนะครับว่าต้องดูแลรถต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต้องมาเติมน้ำมันแล้วก็ดูว่าพี่ๆที่ทำงานที่ปั๊มเนี่ยเขาทำงานกันยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูเมียน้อยเรา
โอเคค่ะ
อยากดูไหม เราจะพาคุณไปดูทุกคนไปดูเมียน้อยเราว่าเมียน้อยเมียน้อยเราหน้าตาเป็นยังไง
ไอกองเชียร์อยากดูดิกองเชียร์
เดี๋ยวไปติดตามกันต่อไป ทำไมตากล้องมันต้องยิ้มด้วยวะโอเคเดี๋ยวไปดูตามติดชีวิตเมียน้อยกันโอเคไป
やっとペンを握ることができた。何年も眠ってたみたいだ。冬を照らすオレンジの街灯が俺たちの体を温めた。ビーオーエヌ。
ใช้ได้เนี่ยใช้ได้ เอ้ย
Yes
สวัสดีทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
เราจะพาไป
ตามติดชีวิตผัว
เออ ฮะ ตามติดชีวิตผัวไม่ใช่วันนี้เราจะพาเมียหลวงไปเจอเมียน้อย
กลับไปเอานวมก่อน
แล้วนี่แต่งตัวอะไรมาเนี่ยนี่เขาวันนี้เป็นธีมแบบแบบยุคเก่า
เสื้อวินเทจ
คือเก่าหมดเลยเมียก็เก่าเสื้อก็เก่านี่เสื้อเสื้อวินเทจนี่นี่ร้านนี้ร้านนี้เด็ดมากเด็ดมากร้านนี้ มีแต่ของ rare ของ rare เท่ป่ะรู้จักป่ะเนี่ยใครรู้จักป่ะเนี่ย
Snoop Dogg
เออ
It's the motherfucking Eagle Double G.
รถก็เก่าเมียก็เก่ามีแต่อะไรเก่าๆวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปดูพาเมียหลวงไปหาเมียน้อยไปติดตามชมกันไป
ไป
เอ้ยคันนี้
ฮะ
คันนี้คันนี้คันนี้ เอางี้อ่ะติดไม่ติด
เราว่าติด
ฮะ นี่กะตากล้องกิติมศักดิ์ถือโกโปร ติดไม่ติด
ติด
เนี่ยนะ
ติดสิลูก แม่
เหม็นป่ะ
เหม็นไหมเหม็นไหม
ตากล้องเหม็นตากล้องเหม็น อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
夜中のクラブの暗がりから発生、人からまた。
อ่าเราจะพาไปดูนะว่า เมียน้อยจะสวยแค่ไหน อย่างน้อยเมียน้อยก็ต้องสวยกว่านี้ ใหม่กว่าแน่นี่มันเก่ามาก
เราจะเก๋า จากบ้าน
今ここに参上、言葉のゲ
วันนี้ต้องเป็นวันพิเศษมาก
ทำไม
เป็นวันพิเศษที่แบบเอาคันนี้ออกมา
คือเราจะไปหาเมียน้อยไงเราก็เลยเอาคนนี้มา
พูดอยู่นั่นแหละไอ้เนี่ยไอ้คำเนี้ย
คนดูเขาอยากดูแหม
クラブイベント外タレの前座一つ残らずそこら中に連射バイオ続ける病原菌、その攻撃わさり並みの証言。
เดี๋ยววันนี้กินข้าวหน่อยดีกว่า เดี๋ยวไก่
โอมากาเสะ
มันก็เสกแล้วเหรอวะ ชีวิตนี้จะได้กินไหมเนี่ยถามจริง
เราต้องได้กินสักวัน
ถามจริงถ้าพาไปจะแดกกันเป็นไหมเนี่ย
โอ้โห โอ้โห หัวแทบขาด
いつでも脳みそフリースタイルモード。
ขี้บ่นชิบหายเลย บ่นบ่นบ่น
โอ้ก็มันอัดทีหัวแทบหลุด
อ่ะนี่อุณหภูมิ อุณหภูมิ เราเวลาขับก็จะดูอยู่สองอย่างแหละก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
water temp อันนี้แปดสิบสององศา นี่รถติดๆนะรถติดๆนะ อันนี้เป็นน่าจะเป็น air temp ก็ไม่ให้สูงเกินไป water temp นี่ก็ไม่ควรเกินเก้าห้าร้อยใช่ไหม
เมื่อก่อนสมัยเราขับ จำได้เลยว่าแบบ
แม่งแม่งร้อนจัดอ่ะ
ร้อย
เออจริง
แตะร้อยกันมาตลอด
ใช่ใช่ใช่แล้วนี่นะนี่นี่พวงมาลัยพวงมาลัยพวงมาลัยนี่เซ็นเซ็นโดยอามาซัง
มีลายเซ็นด้วย อามามิยะ
อามามิยะนี่
ใช่ว่า
นี่ไงจะพาไปดูเมียน้อยเนี่ยตื่นเต้นไหมจะจะได้เจอเมียน้อยเนี่ย มีที่ไหนโอ้โหพาเมียหลวงไปไปดูเมียน้อย
ถ้าทีหลังจะไปให้บอกล่วงหน้านิดนึง
นะ
จะได้ตามพวกไปถูก
ทำอะไร
ไปไหว้มันมั้ง
ไม่ไหวมัน <laughs> เจอเมียหลวงเจอเมียน้อยแต่เมียหลวงไหวเมียน้อยนะ
จะไปจะไปไหว้มันมั้ง
証言いち俺にのから送ろう。それは化けて七変化黒魔術で呼ぶから首は治り思考活法で超常現象降りかかった時まで無機街道の故障。
นี่ถามจริงใจกล้าขนาดพามาดูเลยนะ
รุ่นใหญ่เว้ย
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวเลี้ยวซอยสิบเก้า
รุ่นใหญ่เว้ย
ซอยสิบเก้านะฮะ
มีไหม
สิบเก้า
สิบเก้าต้องซอยหน้านะ
ไม่เคยมาไง
ไม่เคย
เมียน้อยภาษาอะไรไม่เคยมา
เมียออกมาหา
อ๋อนัดเจอ
ซ้ายนี่เหรอซ้ายนี่เหรอ
เอาดีเนี่ย
นี่เหรอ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 
เออ
左手が浮き彫り、うんなぎのぼりも十分ハマる。
เรามาถึงที่บ้านเมียน้อยเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้านเมียน้อยสวยไหม
เบเบ
เดี๋ยวจะพาไปดูเมียน้อยตอนนี้เราอยู่ที่อู่สามเก้าห้า
โอเคนะ
สามเก้า
ไม่ต้องตื่นเต้นนะ
สามเก้าห้าเซอร์วิสเออตื่นเต้นว่ะเมียจับได้ว่ะสามเก้าห้าเซอร์วิส
ความจริงจะปรากฏ
เอ่อสุคนทสวัสดิ์สิบเก้าของพี่บุ๋มนะทุกคนจะในวงการรถซิ่งที่แบบบูรณะรถเนี่ยจะรู้จักพี่บุ๋มอย่างดีว่าพี่บุ๋มขึ้นชื่อในความเนี้ยบก็จะเห็นรถที่แบบมา service มานี่ตั้งศูนย์นะก็จะเนี้ยบทุกอย่างนี่มี เอส สองพัน ด้วยมี Skyline Skyline มีสองคัน
未知なる種枯れることなく地深く広く根を張り巡らす未知なる種枯れる
เดี๋ยวเราพาไปดูเมียน้อยจะหน้าตาเป็นยังไง เดินมาเดินมาต้องต้องขอเท้าความก่อนเพราะว่าบางคนเขาก็จะไม่รู้ว่ารถมันยี่ห้ออะไรยังไงอันนี้คือ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น รหัส เอฟ ดี สาม เอสก็คือ
มาสด้า
Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เอฟ ดี สาม เอส ที่เราใช้ตั้งแต่สมัยมหาลัย และเราก็มีความฝันมาตลอดว่าอยากได้ Mazda เนี่ยทุกโฉมโมเดลนะและที่เห็นข้างหลังนี่คือเมียน้อยก็เมียน้อยก็ขาวผ่องกว่าเมียหลวงเยอะมากเพราะว่า
โอ้
เนี่ยดูความ shape ของเขาเนี่ยเขาจะสวยงามนะแต่ถ้าเกิดดู shape ของเนี่ย ก็จะแบบเหมือนคนแก่ทั่วไป เอ่อที่แบบเหมือนจะต้องบูรณะใหม่รอบแล้วอันนี้อันนี้คือ
ดีตายแน่
Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น รหัส เอฟ ซี สาม เอส อันนี้ เอฟ ดี สาม เอส อันนี้น่าจะตั้งแต่ปี เก้าสิบเอ็ด ขึ้นไปอันเนี้ย เก้าสิบเอ็ด ลงมาก็คือตั้งแต่ปี แปดสิบ กว่าเนี่ยจะบอกว่าเป็น เก้าสิบ ยุค เก้าสิบ ก็ก็ไม่เชิงนะเพราะว่ามันมันมีตั้งแต่ แปดสิบ กว่านะแต่นี้รุ่นนี้รุ่นนี้เก่ามากแล้วก็หายากกว่าตัวตัวใหม่ตัว เอฟ ดี เยอะมากจุดเริ่มต้นคือเราไปหารถก่อนก็คือให้น้องๆช่วยหาแล้วก็ซื้อโดยไม่บอกมัน
คือ
ใช่ไหม
ซื้อมาแบบ นี่คือหาแล้วเหรอ
นะ ไม่ไม่ไม่
ล้อก็ไม่มี
เอ้ารถมันต้องมาทำใหม่ไงเดี๋ยวเราเราเราเล่าเราเล่าให้ฟังก่อนคือตอนที่ซื้อมาเนี่ยมันเป็นรถคันนี้สีนี้
ข้างใน มี
เป็นของเพื่อนรุ่นน้องซึ่งเขาก็แต่งมาพอสมควรนะแต่ว่าเราเนี่ยก็จะมีความอยากได้ของเราว่า
แล้ว เขาแต่งมาแล้วมาถอดออกหมด
เราอยากได้หน้าตาแบบนี้คือเราจะให้มันเป็นฝาแฝดกับคันนี้ นะมันจะมีรถที่ญี่ปุ่นที่มันแบบจอดคู่กันเป็นฝาแฝดเดี๋ยวเป้ขึ้นรูปให้ดูด้วยความแตกต่างของมันคือแน่นอนมันหายากมากก็อะไรเบิกได้ก็คือเบิกของใหม่หมดเลยเก่าอย่างเดียวก็คือตัวถังรถตอนนี้ก็เนี่ยให้ดู คือตัวถังเนี่ยทำที่พี่บุ๋มใช่ไหมครับแล้วก็เครื่องยนต์ทำที่อู่พี่มะ
ครับ
Rotary Revolution ก็คือตัว เอฟ ดี ก็ทำเหมือนกันแต่เครื่องยนต์ตรงนี้กำลังประกอบอยู่แล้วก็มันขออุบไว้ก่อนว่าจะเป็นกี่แรงม้าแต่ว่าบอกไว้เลยว่าเป็นเครื่องไม่มีเทอร์โบจริงๆมันจะต้องเป็นเทอร์โบนะ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เนี่ยไม่มีเทอร์โบแล้วก็ใช้เป็นสามโรเตอร์เสียงก็จะลั่นๆหน่อย
โรตารี
โรตารี่คืออะไรรู้ป่ะ
ลอตเตอรี่
โรตารี่คือเครื่องสูบหมุน
อ้าวไม่ใช่เหรอ
มันก็จะหมุนงี้ปกติเครื่องลูกสูบก็จะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแต่นี่มันหมุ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 นจุดระเบิดงี้เดินมานี่เดินมานี่ก็ยังไม่ได้ใส่อะไรเลย
รอบๆ
ใหม่กิ๊บทุกอย่างนะยันพวกขอบยางพวกนี้ก็ก็เบิกใหม่หมด อันนี้คือของที่ที่เบิกมานี่ก็จะเห็นว่าก็คือของเบิกใหม่หมดเนี่ยพวกเฟืองท้องเฟืองท้ายอะไรก็ ก็เตรียมไว้ในห้องนี้เป็นห้องประกอบนะอ๋อนี่ช่วงล่างช่วงล่างช่วงล่าง
ไอ้ที่ยกน้ำหนัก
ไม่ใช่ อีเจ๊บอกดัมเบลอ่ะก็จะเห็นความแตกต่างระหว่างรถรุ่นเก่ารถรุ่นใหม่รุ่นใหม่ของ เอฟ ดี เนี่ยก็จะเป็นโค้งๆนิดหน่อยอันนี้เขาจะเหลี่ยมๆหน่อย
ことなく地深く広く根を張り巡らす未知なる種枯れることなく地深く広く根を張り巡らす未知なる種枯れることなく地深く広く根を。
อ่ะคอมเมนต์กันรุ่นนี้กับรุ่นนี้ชอบรุ่นไหนมากกว่าอ่ะชอบไหนมากกว่า
ชอบนี้ดิ
ทำไมอ่ะ
มันโฉบเฉี่ยว
แล้วเนี่ย
มันธรรมดา
ฮะ
มันดูไม่เหมือนรถสปอร์ตอะ
บอกตรงเลยว่าตื่นเต้นและเบื่อยากกว่า supercar เยอะจริงๆนี่พูดจริงๆกันจากจากใจนะ เจ๊เจ๊ เดี๋ยวไปหาข้าวกินกันเหมือนเดิมครับวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์เราจะพาเจ๊ไปกินโอมากาเสะเดี๋ยวไปดูกัน
เรามาดูเมียน้อยครบละผิดหวังมาก
เป็นไงเมียน้อยใช้ได้ไหม
ผิดหวังมาก
ใช้ได้ไหมขาวสวยเพรียว
นึกว่าจะได้เจอตัวเป็นๆ
ขาวสวยเพรียว
นึกว่าจะยอมเปิดเผยความจริงเป็นพ่อบ้านใจกล้า
โอ้ย
โอมากาเสะอะไรวะหมูปิ้ง
ก็เนี่ยโอมากาเสะไงรถธรรมดา
เอารถซิ่ง
มีรถมีรถมีรถซิ่งป่ะครับป้าป้าสวยไหมสวยไหมสวยไหมเด็ดเลยฮะเด็ดเลยใช่ไหมโอมากาเสะเจ๊โอมากาเสะวันนี้ก็พาเมียหลวงไปเจอเมียน้อยเรียบร้อยแล้วเมียน้อยสวยกว่าเมียหลวงเยอะเพราะเมียน้อยขาวเพรียวไปดีกว่าปิดคลิปสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ことなく地深く広く根を張り巡らす未知なる種枯れることなく地深く広く根を張り巡らす。